สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic FB Boy นะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับเป็นสีดำเงาล้อตัวนี้จะมีล้อพี่น้องกันนะครับฝาแฝดก็คือล้อที่เป็นรุ่นก่อน Minor คือมันจะลายเดียวกันนะครับแต่เป็นสีเทา นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงาก่อนเปลี่ยนเป็น เอฟ ซี Cap นะครับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับใส่ได้กับรถ Honda ห้ารู มาตรฐานทุกคัน นะครับสนใจสอบถามได้นะเดี๋ยวมาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมีตา Honda Motor นะครับขอบ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด นะครับ Offset อยู่ที่ สี่สิบห้า เวลาจำ Offset Civic ได้ง่ายเลยครับ สิบเจ็ด เจ็ด สี่สิบห้า นะครับผมก็คือ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด แล้วก็ Off สี่สิบห้า ผมเห็นแบบนี้มา สาม รุ่นแล้วนะครับสเปคมาอย่างนี้เลย นะครับผมอ่านะครับสนใจสอบถามได้นะสวยๆเลยนะครับ ล้อตัวนี้ที่ผมบอกไปนะครับห้ารูมาตรฐาน Honda ใส่ได้หมด Honda มีห้ารูแบบเดียวนะครับรถท่านถ้าใช้ Honda อยู่แล้วเป็นห้ารูใส่ล้อตัวนี้ได้ นะครับสนใจสอบถามได้นะนะครับเหมือนเดิมนะครับร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เทียนทะเลนะร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ